ตอนเด็กๆอ่ะผมชอบคริสต์มาสมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเทศกาลอันหนึ่งที่จะหายไปอ่ะแล้วจะเสียใจมากคือคริสต์มาสเพราะว่าที่เซนต์คาเบรียลเป็นโรงเรียนคริสต์เนาะเป็นคาทอลิกแล้วก็เขาก็จะมีงานคริสต์มาสใหญ่โตมากจะมีของเล่นมาขายในโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วแบบแม่ก็จะซื้อให้
อ่ะ
แม่ก็จะซื้อให้วันวันคริสต์มาสนั่นแหละครับอ่ะเบบี้ทีมาแล้วพร้อมนะตะกร้ามาแล้วด้วยทุกคนเห็นตะกร้าเนาะพร้อมนะสิบตัวหนึ่งสองสาม
ขึ้นแล้ว
ได้ไหม
หมด
ลูกชายก็เซ็นคาเบียนทุกวันนี้ยังมีคริสต์มาสไหมแล้วก็คือแต่ก่อนตอนเด็กอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคริสต์มาสอะคืออะไรจนตอนหลังเพิ่งมารู้ว่าโอเคเป็นวันประสูติพระเยซูเทศกาลนี้จะไม่หายไปแน่นอนเทศกาลนี้จะไม่หายดีใจเทศกาลลงลงมาที่ชอบคือตรุษจีนครับแน่นอนอยู่แล้วเป็นสองเทศกาลที่จะได้ของเล่นแต่ก่อนอะไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรก็ซื้อนะแต่ก่อนอยากจะได้อะไรทีนึงอะต้องรอเทศกาลหรือไม่ก็ต้องเรียนแล้วปิดเทอมแล้วปิดเทอมอะถ้าวันที่รับผลสอบอะเกรดไม่ดีก็ไม่ได้ด้วย
จริงเหรอ
จริงแต่ก่อนอะไม่ได้ได้อะไรง่ายอย่างนี้แล้วก็จะบอกว่าคือ
ไม่น่าเชื่อ
อย่างอย่างที่ทุกคนรู้คือที่บ้านก็คือพ่อกับแม่ตอนตอนที่ผมยังเด็กอะก็ไม่ได้ไม่ได้รวยมาตั้งแต่เด็กเลยนึกออกไหมก็ก็โตมาตอนที่ผมเกิดผมยังเกิดในตึกแถวเลยแต่ก่อนอะ
อ้าว
ทำไมเราเกิดในตึกแถวเหมือนกันเลยอ่ะ
แล้วก็ ฮะ
หนูก็เกิดทาวน์โฮม
จริงเหรอ
ทาวน์เฮาส์ไม่ใช่ทาวน์โฮมด้วย
เราก็ค่อยย้ายมาอยู่บ้านหลังนั้นเหรอ
ย้ายมาเรื่อยๆอะ
แล้วก็
อยู่โรงงานบ้างแล้วก็ไปกลับมาเป็นเด็กบ้านเล็กๆเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาบ้านหลังใหญ่
ใช่แล้วก็
รุ่มๆดอนๆ
มีบ้านหลังเล็กแล้วแบบบ้านหลังใหญ่อีกรอบเหรอแต่หนูมีโรงงานนี่พ่อพ่อเคยเล่าให้ฟังอ่ะ
เออไม่รู้เลย
ก็บอกอยู่ว่าเคยอยู่ทาวน์เฮาส์เอ้ยเออทาวน์เฮาส์แล้วก็ไปเป็นบ้าน แล้วก็ไปเป็นโรงงานใหญ่แบบเป็นกี่ไร่ไม่รู้ แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ไม่มีบ้านไปอยู่บ้านไหนก็ไม่รู้ แล้วก็กลับมามีบ้านหลังใหญ่เหมือนเดิม
ที่อยู่ปัจจุบันนี้
ตอนนี้มีบ้านหลากหลายที่
เห็นไหมทุกคน
ไม่แต่จะบอกว่า
มีฝันที่เป็นจริง
ไม่ได้ฝัน
ใช่ แต่แต่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบคือคือถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เราก็เราก็แบบเห็นเด็กเราก็ชอบซื้อของให้เนาะซื้ออะไรก็ได้ก็คือไม่ต้องรออะไรเงี้ยแต่การฝึกให้รอมันเป็น
แต่พ่อแม่ไม่เคยปล่อยให้ลำบาก
ใช่แต่ว่า
แต่หนูชอบไปลำบากสุดๆ ชอบไปขายของ
ถ้าไปลำบากเอง
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งตรงที่ถ้าสมมติตั้งเป้าให้เด็กทำโตขึ้นมาก็จะก็จะรู้สึกว่าเออมันต้องมีเป้าหมายอะไรเงี้ยซึ่งตอนเด็กๆผมเป็นไงล่ะจริงๆมันไม่ได้แบบไม่ใช่ว่าเหมือนแบบโยเยวันนี้จะเอาเดี๋ยวนี้แล้วทุกวันก็ต้องได้ของเล่นหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเลยตอนเด็กๆนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่าถ้าได้ทุกอย่างก็น่าจะนิสัยเสียครับ
พี่พีบอกเราว่าสามตัวรวมกับเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้สิบตัวเดี๋ยวให้อีกสามตัวใจเย็นขอแชร์ขอแชร์
เป็นสิบตัว
สองร้อยแล้วก็หัวใจเป็นหนึ่งล้านใจเนาะ
อ่าใกล้ถึงแล้วหัวใจแป๊บเดียว
อุ้ยแก้มบุ๋มเป็นคุณหนูเลยเหรอครับ
เออเนี่ยมี
คุณหนูบุ๋มครับ
มีคนบอกว่าแก้มบุ๋มเป็นลูกคุณหนู
คุณหนูครับ คุณหนูดุดดีคุณหนูดุดดาวดุดดาวดุดสดี คุณหนูดุดดาว คุณหนูดุดดาวค่ะ
ฉันก็ไม่ได้เส้นไรไหมต่อนะคะ
คุณหนูดุดดาวมีแฟนหรือยังคะ
ให้เกียรติการแต่งตัวโบระบายลายดอกด้วยนี่ดอก
การแสดงต้องเข้าแล้วค่ะมา
จุกอ่ะพี่จุ๋มฝากกินต่อที อิ่ม
สมมติว่าเราบังเอิญเจอกัน
ไม่มีการบังเอิญบนโลกใบนี้
ทิชชู่ค่ะ
ไม่ค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
พี่เป็นไรอ่ะ อยากแกล้งได้ไหม โอ้ย
ดุดดุดดีไม่รู้ดุดดุดดีคือใครอะหนูดุดสดี
กิ๊กกินพีชเหรอ
ผมชื่ออะไรนะ
ดุดดาว
คุณหนูดุดดาวครับ
พี่อย่าแกล้งบุ
คุณหนูดุด ดาว